มาต่อที่ EP สอง วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่องทำไมต้องใช้ VPS ในการรัน EA เนื่องจาก EA ต้องรัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลาด Forex เปิดตลอดทั้งวัน ถ้าปิดคอมหรือเน็ตหลุด EA ก็หยุดทำงาน การใช้ VPS ช่วยให้ EA ทำงานต่อเนื่องไม่สะดุด ข้อถัดมาอินเทอร์เน็ตเสถียรกว่า VPS ใช้เซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใกล้โบรกเกอร์ สัญญาณเร็วกว่าเน็ตบ้าน ลดความเสี่ยงสัญญาณหลุดหรือ delay ตอนเข้าออเดอร์ แถมยังมีข้อดีคือไม่ต้องเปิดคอมเองทั้งวัน เราไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องไว้ตลอดเวลา ช่วยประหยัดไฟและไม่ทำให้คอมพังง่ายค่ะ สุดท้ายแล้วปลอดภัยกว่า VPS ถูกออกแบบมาให้รันระบบตลอดเวลา ซึ่งจะมีทีมงานคอยดูแลเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้ว ทำให้มั่นใจกว่าการรันบนคอมส่วนตัวแน่นอนค่ะ ซึ่งสรุปสั้นๆได้ว่า VPS ก็คือบ้านหลังใหม่ของ EA ที่วิ่งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เน็ตแรงเสถียรปลอดภัยกว่า และไม่ต้องมานั่งกังวลว่าคอมจะดับหรือเน็ตจะหลุดค่ะ สำหรับใครอยากให้ EA ทำงานเต็มประสิทธิภาพ อย่าลืมเลือกใช้ VPS กันนะคะ และสำหรับ EP สาม เราจะมาพูดในหัวข้ออะไร รอติดตามได้เลยค่ะ